ทริปนี้จากแปดริ้วนะครับไประยองนะครับ ลับแลแล้วนะครับ โอเคครับตอนนี้เรากำลังเตรียมตัวกันอยู่นะครับ
ไม่พอเราไปถึงตลาดเมี่ยงจำนงเนี่ยเท่ากับว่าเราจะไม่เลี้ยวอย่างนั้นเหรอ
ก็ สตาร์ท ที่หน้าสัมมกร ฉะเชิงเทรานะครับ
ถ้า
ก็เดี๋ยวไปที่ประมาณระยองหรือจันทบุรีครับไปนอนรีสอร์ทนะครับ
ปกติเราวิ่ง
วันนี้เราไปแค่3คันนะครับ
ตรงไปเลย
ไปเลย ตอนนี้เรามาแค่3คันนะครับทริปนี้จากแปดริ้วนะครับ ไประยองนะครับไปนอนรีสอร์ท ยังไม่รู้ว่าจะไปนอนรีสอร์ทไหนครับ ก็ระยะทางน่าจะอยู่ที่ประมาณ170กิโล จากแปดริ้วนะครับไป น่าจะระยองนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้เนี่ย เราจะเจออุปสรรคอะไรบ้างนะครับณเช้าตอนนี้ประมาณ 7 โมงเช้านะครับขอบคุณครับ
내 기분은 higher. Girl, what's your desire? 네 심장은 paradise. Oh, beautiful girl, can't you see? 다들 너를 질투해. 걱정 마, girl, can't you see? 내 눈엔 늘 완벽해. Won't you call me when you get this? Yeah, 못 나도 내겐 이뻐. Yeah, 뭘 해도 내겐 이뻐.
ตอนนี้เรา มาถึงเส้นตรงพนัสนิคมนะครับกำลังจะตัดเข้าเส้นบ้านบึงนะครับ
못 나도 내겐 이뻐. Yeah, 뭘 해도 내겐 이뻐.
ตอนนี้เราอยู่เส้นบ้านบึงแล้วนะครับ ก็ กำลังจะปั่นไปต่อ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนไม่รู้นะครับ อยู่ปั๊มพีทีนะครับ แวะพักที่ปั๊มนะครับ ตอนนี้เราปั่นมากี่กิโลแล้วครับเนี่ย
840ประมาณ50โล
โอ้50 โลนะครับ เหลืออีก100 กว่าโล
50โลถ้านับจากนี่ไปถึงแกลงประมาณ80โลอ่ะ
โอ้ยังไหวอยู่สบาย อย่างนี้ไม่มืดแล้วล่ะครับ
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวสิ <laughs> อย่าเพิ่งตัดสินใจเร็วนัก
โอเคเดี๋ยวไปเจอกัน
ไปถึงไหนแล้วครับไปเนินนาง
ตอนนี้เรา 331นะครับ เส้นนี้ ดูเนินข้างหน้านะครับ เจอมาหลายเนินแล้วครับนี่คือตัวอย่างของเนินนี้นะครับ เหนื่อยครับ สวัสดีครับ ไม่เป็นไรครับ ผมมีอยู่แล้ว
คนโน้นเอาไหม
เดี๋ยวขึ้นมา ไปไหนครับเนี่ย
ผมไปทำแกงไปแรง
ต่อไปแกงเหรอโอ้ก็ตามกันไปได้นะงั้นน่ะ
ผมมาจากกรุงเทพแหละ
โอ้เหรอ โอ้แต่เบาะนี่ไม่เจ็บเลยเนี่ย
อย่างนี้ไม่เจ็บหรอก
เฮ้ยโอ้พี่ถอดเบาะออกเลยนะพี่อ่ะ ของพี่อ่อนเลย
ให้พระให้น้ำผมเยอะเลยเอาไหมอ๋อ มาได้ขอบคุณครับ แล้วก็ อันนี้อ่ะอ๋อ
ตอน 11:18 น.นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่แกลง อีก53 กิโลนะครับ แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยว ราตรีนี้อีกยาวไกล ก็ ไปเจอกันข้างหน้าครับ นี่เรา มาแวะพักนะครับ แวะพักเหนื่อยครับที่ปตท.แถวไหนไม่รู้ น่าจะระยอง ใช่ไหมพี่ระยองไหม
ระยองวังจันทร์เข้าเขตวังจันทร์แล้ว
โอ้วังจันทร์ ตอนนี้กำลังพักขาอยู่ครับ ได้ข่าวว่าจะเป็นตะคริวกันแล้ว
มาแล้วครับ ซีครับตะคิวครับ ตะคิว
ไล่ๆกันมานะ นะครับหลังจากที่เรากินข้าวกันเรียบร้อยแล้ว ก็คิดว่าจะไปกินกาแฟกันต่อนะครับ นี่เรากำลังปั่นจักรยานอยู่ครับตอนนี้เป็นเวลาตอนประมาณ บ่าย 2:40 นะครับ กำลังปั่นจักรยานไปที่ ซอยป่าแสนะครับ จังหวัดระยองนะครับ มาถึง ถนนเฉลิมบูรพาชลทิศแล้วนะครับ ก็ใกล้ถึงแล้วครับอีกประมาณสัก20 โลก็น่าจะถึงที่พักนะครับ เจอกันข้างหน้าเลยครับ ตอนนี้เรา ถึงชายหาดแล้วนะครับ เข้าจุดชมวิวเนินพญานะครับ ตอนนี้เขาเรียกว่าหาดลับแลนะครับ ตอนนี้เรามาถึงหาดลับแลแล้วนะครับ ตอนนี้เรา มาตอนนี้นะประมาณตอน เกือบจะ6 โมงนะครับพระอาทิตย์กำลังจะตกอยู่พอดีนะครับ อันนี้คนจัดทริปนะครับ
เกียร์ก็ไม่มี
ไม่มีสักเล็กน้อย
สักเกียร์เลยเกียร์หมด หมดเกลี้ยงเลยเกียร์
อันนี้ดวงอาทิตย์กำลังตกครับ สวยงาม
ลากตัวโดรนเหรอ ลากตัวโดรนเหรอ มันลึกกว่านั่นนี่หว่า ลากตัวโดรนใช่ไหม มันลึกกว่าแนวนั่นอีกนะ
แต่มันไกลเกินไป
ไกล
ไม่รู้มันเพี้ยนหรือเปล่า
ก็ผมบอกไงว่าผมกำลังคิดอยู่ว่า จังหวะที่ลงอ่ะลมแรงขนาดนี้มันสู้ไหวหรือเปล่า สู้ไหว สู้ไหวแน่นอนมั่นใจขนาดนั้นเลย
บินหลายรอบ
นี่คือ เราปั่นจักรยานมาเมื่อวานนะครับ ตอนเช้า ประมาณเกือบ7 โมงเช้านะครับ เมื่อคืนเรานอนที่นี่นะครับ ตรงนี้คือเนินนางพญา เนินนางพญาครับ จังหวัดระยองนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ6 โมง 6 นาฬิกาครับ ก็ เป็นครั้งแรกที่เอาโดรนมาบินที่นี่นะครับ แล้วก็ โดรนตกครับ หาไม่เจอ นี่คือบรรยากาศ หลายคนก็ เอารถส่วนตัวมา แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์มานอนกันที่นี่นะครับ จุดกางเต็นท์ ที่เนินนางพญาครับ เนินนางพญาก็อยู่ข้างบนครับ เมื่อคืนเรามาดึกก็เลยมานอนที่นี่ เพราะว่า มัวแต่หาโดรนกันอยู่นะครับ นี่คือเต็นท์ที่เรานอนกันตรงนี้นะครับ โชคร้ายโดน 20,000 หายไปแล้วนะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นเช้าวันอังคาร เรากำลังจะ ไปตามหาโดรนนะครับ ที่เนินนางพญา ตอนนี้เราอยู่ที่ชลบุรีศรีราชาครับ เราจะไปกู้โดรนที่เราตกที่ เนินนางพญา มาดูว่าวันนี้เราจะกู้โดรนได้ไหม